สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนครับ วันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องมีพระบ้านๆมาแบ่งปันครับ ดูแล้วชอบหรือพี่ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ องค์ไหนชอบองค์ไหนสามารถโทรมาปิดก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือจะเป็นที่ ไอ ดี ไลน์ พี เอ โอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่องนะพี่ วันนี้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันให้นะครับ มาเริ่มกันองค์แรกเลยนะพี่ค่อยๆดูกันไปนะพี่นะ ชอบองค์ไหนก็โทรมาได้เลยนะพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะโทรหรือจะทักมาก็ได้นะพี่นะ มาชมองค์ที่หนึ่งเลยครับ พระผงของขวัญปากน้ำพี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ พระผงของขวัญปากน้ำพี่เคลือบแลกเกอร์อย่างดีเลยพี่ นี่พี่ เก่าๆเลยพี่ พระผงปากน้ำรุ่นหนึ่งพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ พระผงปากน้ำ องค์นี้ผมขอสามร้อยบาทพี่ สามร้อยบาท เหรียญต่อมาครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออินวัดโบสถ์พี่ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่พ่ออินวัดโบสถ์หน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ นี่ครับ นี่พี่ดูครับ หลวงพ่ออินวัดโบสถ์สวยๆคมๆเลยพี่ เหรียญนี้ผมขอ สี่ร้อยพี่ สี่ร้อยบาท ต่อมาครับเป็นพระปิดตาพี่ หลวงพ่อยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีนี่พี่ เก่าๆเลยพี่ นี่พี่ปิดตาพ่อยิ้ม จังหวัดกาญจนบุรีนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่ ปิดตาพ่อยิ้มนะพี่ ปิดตาพ่อยิ้มผมขอสามร้อยพี่ ขอสามร้อยบาท เหรียญต่อมาครับ เป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกพี่ จังหวัดอยุธยา สองห้าสามหนึ่งนี่พี่ สวยๆเลยพี่ เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะพี่ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับวัดสะแกนี่พี่ นครศรีอยุธยานี่พี่ นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับหลวงปู่ดูวัดสะแกนี่พี่ ปู่ดูวัดสะแกผมขอ สี่ร้อยบาทพี่ขอสี่ร้อยบาท เหรียญต่อมาเลยครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มพี่ หลวงพ่อแช่มวัดนายางนี่พี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับห่วงเชื่อมนะพี่ ครับเก่าๆเลยพี่ดูครับ นี่พี่หลวงพ่อแช่มนะพี่ วัดนายางนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ ดูครับ นี่ครับพี่ดูครับพี่ นี่ครับห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่พี่ สวยครับพี่สวยเหรียญนี้ผมขอสี่ร้อยพี่สี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นยี่สิบห้าศตวรรษครับพี่ บล็อกไม่มีเข็มนะพี่นี่สวยๆเลยพี่ ปีสองพันห้านะครับ นี่พี่ ยี่สิบห้าศตวรรษนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่ยี่สิบ สวยๆเลยพี่ นี่พี่บล็อกไม่มีเข็มนะครับปีสองพันห้าพี่สวยๆเลยครับ ดูครับ นี่ครับ ยี่สิบห้าศตวรรษนะพี่สวยๆเลยพี่ผมขอสี่ร้อยพี่ขอสี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นพระสมเด็จพี่พระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ ครับสมเด็จวัดระฆังสวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่สมเด็จวัดระฆังเกตทะลุซุ้มเลยนะพี่นะ นี่พี่สวยๆเลยพี่ เนื้อแตกลายงาเลยพี่นี่ครับ เก่าๆเลยพี่ สมเด็จวัดระฆังนะพี่นะนี่ครับ พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สมเด็จวัดระฆังผมขอสี่ร้อยบาทพี่ ขอสี่ร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณพี่เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นโยนสะนะพี่นะ รุ่นโยนสะปีหนึ่งเจ็ดนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ หลวงพ่อคูณนะพี่ปริสุทธโธนะพี่รุ่นโยนสะนะพี่นะต่อโค้ด นี่พี่ตรงสังคตินะพี่นะวัด วัดบ้านไร่นะพี่นครราชสีมาเลยพี่มีรอยจานซ้ายขวาเลยพี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับพ่อคูณพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเหรียญนี้ผมขอสี่ร้อยบาทพี่ขอสี่ร้อยบาท ต่อมาครับเป็นเต่า เต่าหลวงปู่หลิวพี่นี่ครับรุ่นสุขใจนี่พี่ เต่าปู่หลิวนะพี่ รุ่นสุขใจนะพี่ พี่สวยๆเลยพี่เต่าปู่หลิวนี่พี่ นี่ครับ วัดไร่แตงทองพี่รุ่นสุขใจนี่พี่ ต่อโค้ดซ้ายขวาเลยพี่นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับพี่ หลวงปู่หลิวพี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเต่าหลวงปู่หลิวผมขอ สี่ร้อยพี่ผมขอสี่ร้อยบาท เหรียญต่อมาพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงพี่นี่ครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะพี่นะเหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนพี่ปีสองสี่เจ็ดศูนย์นี่พี่ พ่อพวงวัดหนองกระโดนนี่พี่คมๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่พี่ สวยครับพี่สวยเลยครับ นี่พี่ นี่ครับหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะพี่สองสี่เจ็ดศูนย์นี่พี่ สวยเดิมเลยพี่หลวงพ่อพวงก็สี่ร้อยพี่ขอสี่ร้อยบาท เหรียญต่อมาเป็นเหรียญใบโพนะพี่พระพุทธชินสี วัดบวรนะพี่นี่เหรียญใบโพนะพี่ปีสองสี่สี่ศูนย์พี่ สวยๆเลยครับเหรียญใบโพนี่พี่ นี่ครับ วัดบวรพี่เก่าๆสวยๆคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยๆคมๆเลยพี่ นี่พี่ สวยพี่สวยครับ นี่ครับ นี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญพระพุทธชินสีนี่พี่ผมขอสี่ร้อยพี่ ขอสี่ร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียพี่พ่อเอียวัดบ้านด่านนี่ครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนี่สิสวยๆเลยพี่ สวยๆคมๆเลยครับดูหน้านี่พี่ใบหน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับ ดูครับ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนี่พี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยพี่สวยครับ นะครับ ด้านหลังนี่พี่ เก่าๆสวยๆยันคมๆเลยพี่ นี่ครับ พี่คมๆเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อเอียผมขอสี่ร้อยพี่ขอสี่ร้อยบาทต่อมาครับเป็นใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วพี่หลวงปู่แพ้วปวโลนี่พี่ รุ่นพิเศษนะพี่สอง ห้า นี่พี่ สองห้าอะไรนะพี่ สองห้าสี่เจ็ดนะพี่ ปลอดภัยนะพี่ปลอดภัยใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่ตอกโค้ดชัดเจนนะครับใบหน้าดวงตาชัดนะพี่นะ นี่ครับ หลวงปู่แพ้วนี่พี่สวยๆคมๆกันเลยพี่ นี่ครับ นี่พี่ สวยพี่นี่ครับ ปลอดภัยครับวัดกำแพงแสน สองห้าสี่เจ็ดนี่พี่เก่าๆสวยๆหลวงปู่แพ้ว ผมขอสี่ร้อยพี่สี่ร้อยบาท เหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่ หลวงพ่อกันวัดพระญาตินะพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่อกันนะพี่ นี่ครับ สองสี่หกเก้านะพี่นี่สวยๆกันเลยพี่ นี่ครับดูครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกันนะพี่ นี่พี่ พิมพ์เสี้ยนตองนะพี่ดูเสี้ยนนี่ คมชัดเลยพี่เต็มหลังเหรียญเลยพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกันนะพี่ผมขอสี่ร้อยบาทพี่สี่ร้อยบาท ต่อมาครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินพี่ นี่ครับจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่พี่ปี สองห้าหนึ่งห้านี่พี่สวยๆเลยพี่ จอบเล็กพ่อเงินนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับ นี่พี่ จอบเล็กพ่อเงินนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่พี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆหลวงพ่อเงินสองห้าหนึ่งห้าเลยพี่ จอบเล็กผมขอห้าร้อยพี่ผมขอห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญนี่ครับจอบใหญ่พี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินพี่ ปีสองห้าหนึ่งห้าเหมือนกันพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่ จอบใหญ่พ่อเงินนี่พี่ คมๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ จอบใหญ่พ่อเงินพี่นี่ครับ สวยพี่สวยเลยครับ นี่ครับ นี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับหลวงพ่อเงิน นี่ครับหลวงพ่อเงิน ปีสองห้าหนึ่งห้าครับขอโทษทีพี่ขอสองห้าหนึ่งห้า เหรียญหลวงพ่อเงินผมขอห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาครับเป็นเหรียญแปะลงสีพี่แปะลงสี รุ่นหนึ่งนี่พี่ครับ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนี่พี่ ปีหนึ่งเก้านี่พี่จังหวัดปทุมธานีพี่ นี่ครับเก่าๆสวยๆหน้าคมๆเลยพี่ ดวงตาชัดๆนี่ครับไฟชัดๆเลยพี่นี่เก่าๆสวยๆตัวหนังสือเป็นแท่งเลยพี่นี่ครับ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับ เนี่ยพี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยเลยพี่สวยครับดูใบหน้านี่ครับคมๆเลยพี่นี่ครับ เหรียญนี้ผมขอ ห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นพี่อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนี่พี่รุ่นเก้านะครับ เก่าๆเลยพี่ นี่ครับอาจารย์ฟั่นพี่สวยๆเลยพี่ นี่พี่ อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนี่พี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ พี่ สวยๆเลยพี่ นะครับดูครับ สวยเลยครับพี่สวยสวยเดิมครับ อาจารย์ฟั่นผมขอห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาทเหรียญต่อมาครับก็เหรียญอาจารย์ฟั่นเหมือนกันพี่แต่คนละสีครับ รุ่นเก้าเหมือนกันพี่สวยๆเลยครับพี่สวยเหมือนกันเลยพี่ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับดูครับ ดูพี่นี่ คมๆเลยพี่ นี่ครับ อาจารย์ฟั่นนะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารย์โลพี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับดูครับ นี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่อาจารย์ฟั่นผมขอห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญ อาจารย์นำครับอาจารย์นำวัดดอนศาลาพี่จังหวัดพัทลุงนี่พี่ สองห้าหนึ่งเก้านี่พี่ คมๆเลยพี่เหรียญนี้ นี่ครับอาจารย์นำใบหน้าคมๆเลยพี่ ดอนศาลาเลยพัทลุงอายุแปดสิบห้าปีพศ สองห้าหนึ่งเก้านี่พี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับคมเลยพี่ คมชัดมากเลยครับหน้า นี่ครับ พี่ด้านหลังเหรียญพี่คมๆเลยพี่ยันคมๆเลยพี่นี่ครับ สวยพี่สวยครับ นี่ครับเหรียญอาจารย์นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนี่พี่ วัดหลงมนพี่ปีสองห้าหนึ่งสามครับ สวยๆเหมือนกันพี่เหรียญนี้ครับ นี่พี่พ่อท่านเขียวนี่พี่สวยๆเลยพี่ ใบหน้านี่พี่คมๆเลยพี่ เม็ดตานี่ก็ยังชัดอยู่นะครับเห็นไหมครับ จมูกโด่งๆเลยพี่พ่อท่านเขียวนี่พี่ สวยพี่สวยครับ นี่ครับ นี่พี่ด้านหลัง สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับวัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสามนี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ ก็เก่าสวยๆเลยพี่พ่อท่านเขียววัดหลงมนผมขอ ห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมาครับหลวงพ่อมาวัดหาดสูงนี่พี่ เหรียญนี้ก็สวยเหมือนกันนะพี่พ่อมาวัดหาดสูงนี่พี่ เหรียญนี้น่าจะปราจีนบุรีนะพี่นะ นี่ครับ นี่พี่พ่อมาหาดสงนี่ดวงตายังมีชัดอยู่นะพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ สวยพี่สวยเลยครับ นี่ครับ สวยนะพี่พ่อมาเลยพี่ พ่อมาวัดหาดสูงนะพี่สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่ สวยครับพี่พ่อมาวัดหาดสูงผมขอ ห้าร้อยพี่ขอห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นชินราชพี่เหรียญชินราชนมโตหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ ชินราชนี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับขอบปิ้นๆเลยนี่พี่ สวยครับสวยพี่องค์นี้สวยครับ นี่ครับดูครับคมๆเลยพี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่ เหรียญชินราชพี่ พี่สวยๆเลยครับ นี่ครับดูครับพี่ สวยๆคมๆเลยครับชินราชนมโตหลวงปู่สุขผมขอ ห้าร้อยพี่ขอห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วพี่หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่พี่ ข้างหลังเป็นพระปิดตานะครับลาภผลพูน ทวีมีสุขพี่ สองสี่สามสี่นี่พี่ ที่ระลึกงานกฐิน วัดปากทะเลเพชรนี่พี่สวยๆเลยพี่ พี่ สวยคมเลยพี่นี่ครับดูหน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับพี่ สวยครับ นี่พี่ สวยๆพี่พ่อแก้ววัดเครือวันนะพี่นะ นี่พี่ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะพี่นี่ครับ ที่ระลึกงานกฐินวัดปากทะเลเพชรนะพี่ นี่พี่ ลาภผลพูนทวีมีสุขสองสี่สามสี่นี่พี่สวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ นี่ครับ นี่พี่หน้าคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ เหรียญนี้ผมขอห้าร้อยพี่ขอห้าร้อยบาท ต่อมาครับเป็นเหรียญพ่อลุ่งพี่ นี่พี่เหรียญหลวงพ่อลุ่ง วัดบางแหวนนะพี่หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนะพี่ ปีสองพันห้านะพี่สวยๆเลยพี่ นี่พี่ พ่อลุ่งวัดบางแหวนนี่พี่ สวยๆคมๆเลยพี่เขาคมๆเลยครับ ในเหรียญนี้เขียนพ่อลุงนะพี่นะนี่ครับ สวยๆเลยพี่ นี่พี่ สวยครับสวยนี่พี่ พี่เก่าๆสวยๆคมๆเลยพี่ปีสองพันห้าพ่อลุงเขาเหล็กนะพี่ เหรียญนี้ผมขอห้าร้อยพี่ ห้าร้อยบาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสดเลย นี่พี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญธนบุรีนี่พี่ สวยๆเหมือนกันพี่ นี่ครับหลวงพ่อสด นี่พี่ พระมงคลเทพมุนีนี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่ใบหน้าคมๆเลยครับนี่ครับ นี่พี่ สวยพี่สวยหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่ นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่พี่ เหรียญหลวงพ่อสดผมขอห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาครับนี่ครับ หลวงพ่อสุขพี่ ธรรมโชโตนี่ สวยๆเลยวัดโพทรายทองนี่ครับ หลวงพ่อสุขนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่พี่ สวยเดิมนะครับพี่นี่ครับ สวยพี่ครับนี่ดูครับ สวยๆคมๆเลยพี่ยันยังคมๆอยู่เลยเนี่ยพี่นะนี่ตัวหนังสือเป็นแท่งคมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ นี่ครับ วัดโพทรายทองนะพี่นี่ พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ หลวงพ่อสุขธรรมโชโตนะพี่เหรียญนี้ผมขอห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่ ปีสองสี่แปดสี่นี่พี่สวยๆเหมือนกันครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่พี่ ลาภผลพูนทวีนี่พี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนี่พี่คมๆเลยพี่ใบหน้าคมๆชัดๆเลยพี่ สวยๆเลยพี่ นี่ครับ ใบหน้าคมๆชัดๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ สวยๆเลยพี่นี่ครับ เก่าๆสวยๆเลยพี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมผมขอห้าร้อยพี่ขอห้าร้อยบาทเหรียญต่อมาเป็นเหรียญนี่พี่กองพันลำปางหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่สำนักสุสานไตรลักษณ์นี่พี่ปีหนึ่งเจ็ดนี่พี่ สวยๆเลยพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางนะพี่นี่ครับ สวยๆเลยพี่นี่ครับ หน้าคมๆเลยพี่ คมๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่เหรียญกองพันลำปางนะพี่นะสวยๆเลยครับ นี่ครับ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะพี่สวยๆเลยพี่ต่อโค้ดด้านหลังนะพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเกษมนะพี่ใบหน้าคมๆเลยครับนี่ หลวงพ่อเกษมผมขอห้าร้อยพี่ขอห้าร้อยบาทเหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญ เหรียญไหว้ครูนะพี่เหรียญไหว้ครูพ่อแก่นะพี่ ปีสองห้าหนึ่งสามนะพี่ ข้างบนตีว่าสอสอสอนะพี่ข้างหลังเป็นตะโพนนะพี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่เหรียญไหว้ครูนะพี่พ่อแก่ นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับ นี่พี่ สวยพี่สวยมากเลยพี่นี่ครับคมเลยครับ สวยเลยครับ นี่ครับสอสอสอนะพี่ ข้างหลังเป็นตะโพนครับ ที่ระลึกพิธีไหว้ครูที่สิบกันยาสองห้าหนึ่งสามนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ พี่เหรียญไหว้ครู พ่อแก่หลังตะโพนผมขอห้าร้อยพี่ห้าร้อยบาท เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนี่พี่ นะครับ เหรียญพ่อโอภาสี นี่ครับเหรียญพุทธบูชาหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดนี่พี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่นี่ครับ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับดูครับ โอภาสีนี่พี่ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับ อาสมบางมดนะครับ นี่ครับ นี่พี่ สวยๆคมๆเลยครับหลวงพ่อโอภาสีผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเหรียญต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ นี่สวยๆเลยพี่ ปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ นี่ครับ สวยพี่สวยครับดูครับนี่ครับ สวยๆเลยพี่ สวยๆคมๆเลยพี่นี่ครับนี่พี่ หลวงปู่เอี่ยมพี่ปู่เอี่ยมวัดหนังเลยพี่ นี่ครับ สวยๆเลยพี่ ดูครับ ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมผมขอห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทและถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับที่จะปิด ดูและชอบนะครับอยากจะปิดเลยก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดหรือจะเป็นที่ ไอ ดี ไลน์ นะพี่ พี เอ โอ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด นะครับทักมาได้โทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและมา กัน ชิ้นสุดท้ายพี่นี่ภาพถ่าย ภาพถ่ายหลวงพ่อเดิมพี่วัดหนองโพนี่พี่ สวยๆเลยพี่มาพร้อมเลี่ยมนะครับ ข้างหลังตีหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะพี่ มาพร้อมเลี่ยมเลยพี่ นี่พี่สวยๆเลยพี่ เนี่ยครับสวยเลยพี่ สวยเดิมครับสวยเดิมเลย นี่ครับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนี่พี่ สวยๆหลวงพ่อเดิมผมขอสี่ร้อยพี่ขอสี่ร้อยบาทนะพี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ร้านจั่นเจาพระเครื่องและจะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไป นะครับวันนี้ร้านจั่นเจาพระเครื่องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ